สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับนุชนะคะ นุชพาทุกคนนะคะมาที่ Walking Street พัทยาค่ะ ทุกคนอาจจะคุ้นชินนะคะ กับ Walking Street นะคะ ยามค่ำคืนสุดฮิตนะคะ แต่วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะมาดู Walking Street พัทยานะคะ ในช่วงเช้านะคะ นี่เลยประมาณ6โมง7โมงนะคะ บรรยากาศยามเช้าก็จะเป็นแบบนี้ละค่ะ เพราะว่ากลางคืนคึกคักคึกคืนไปแล้วนะคะ ที่นี่เป็นถนนคนเดินที่มีชื่อเสียงแล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะ จากนักท่องเที่ยวนะคะ ทุกประเทศเรียกได้ว่า ถ้ามาพัทยาแล้วไม่ไป Walking Street แสดงว่ามาไม่ถึงพัทยาค่ะ ถนนแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณริมหาดพัทยาใต้ ยาวไปจนถึงแหลมบาลีไฮเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราพาทุกคนนะคะ มาชมในบรรยากาศช่วงเช้าค่ะ ใน Walking Street นะคะ ส่วนใหญ่จะมีสถานบันเทิงแล้วก็ร้านอาหารต่างๆ อยู่มากมายเลยทีเดียว ช่วงเช้านี้นะคะก็จะมี ขยะเยอะนะคะ เจ้าหน้าที่ก็กำลังจะเก็บกวาดขยะนะคะ เพราะว่าเมื่อกลางคืนเนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ หากใครเนี่ยชอบเที่ยวกลางคืนนะคะ ชอบฟังเพลงหลงใหลในบรรยากาศแสงสีเสียง คงจะถูกใจนะคะ ในระหว่างถนนสายนี้ก็จะมีโชว์ต่างๆ ที่น่าสนใจนะคะ มากมายเลยนะคะ โชว์มายากลโชว์เต้นโชว์ร้องเพลงนะคะ วันนี้เราพาทุกคนนะคะ ขับรถผ่านดูบรรยากาศจากกลางคืนมาดูช่วงเช้านะคะ ซึ่งก็มีความแตกต่างอย่าง เห็นได้ชัด ในช่วงเช้านี้จะเงียบสงัดเลยนะคะ ทุกร้านจะปิดหมดเลยนะคะ ก็ เจ้าหน้าที่ก็จะทำการเก็บกวาดถนนนะคะทำความสะอาดนะคะ แล้วก็จะพร้อมเปิดในช่วงยามค่ำคืนนั่นเองนะคะ ตรงนี้เราก็พาทุกคนนะคะ ผ่านมานะคะสำหรับใครสนใจเดินทางมาเที่ยวที่ นี่ก็สามารถจอดได้บริเวณแหลมบาลีไฮนะคะ เขาจะมีที่จอดรถนี่เลยข้างหน้านี้เลย ตรงจุดที่รับฝากรถนะคะ แต่ต้องเสียค่าจอด หรือจะนั่งรถสองแถวก็มีบริการเป็นจำนวนมาก สะดวกสุดๆนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนได้มาเห็น Walking Street ในยามเช้าค่ะ พบกันใหม่นะคะ หากชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Nuch Story ด้วยนะคะ นี่เลยทุกคน วันนี้ลากันไปก่อนเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Nuch Story ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะใกล้ถึงนะคะ แหลมบาลีไฮตรงนี้นะคะ ถ้าขับไปอีกสักหน้า จะเจอป้ายพัทยานะคะ ก็จะเป็นจุดที่ไฮไลท์นะคะ ที่นักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะมาถ่ายภาพในช่วงนี้นะคะ แต่นี่เราขับผ่านให้ทุกคนเห็นบรรยากาศในช่วงเช้านะคะ แล้วก็จะขับขึ้นเขาไปนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน ลากันไปด้วยป้ายพัทยา นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Nuch Story ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน